เขาเลี้ยวนี่เขาเลี้ยวหาพี่ บอกรถจอดไหนครับ
โอ้ตื่นแล้วอ่ะ
โอ้ยน่ารัก เด็กน้อยอ่ะ โอ้โห
เขียนอะไรบ้างวะ
เป็นเด็กน้อยเลย
น้องไม่หื่นเว้ยน้องใสๆ
ตื่นเลย
ปรากฏว่ามันเอาไป พี่นุ้ยอ่ะ มาละลงมาละ เดี๋ยวขยะไปทิ้งมันเป็นขยะ ว่าละ
ไปเร็วไปเร็ว
สนุกไหม ใช่ไหม
ถ้าจังหวะนี้ข้าวมาส่งนี่ทำไง
ก็ให้เขารอไป
เฮ้ยเอานบของคลิปพปจสิ
ใช่ไหม
เร็วเร็วเร็วค่ะ
หมดแรงแล้ว
ไอ้นี่ เธอไปทางนู้น
ดีค่ะ
อยากตื่นไหมเนี่ย ไม่ตื่นตั้งแต่เช้า
ปวดหัวเล่นน้ำมาดิ
เล่นน้ำไง
มันมีน้ำด้วยเหรอนั่ง ฮะ มันอ๋อ
ฮัลโหล
วันเกิดป้าเจี๊ยบอ่ะ
มืดจึงเลย
มา
แล้ว
ใช่ป้าเจี๊ยบ
ยังไม่ยืนอยู่
จำได้นะ โอเค
ปวดหัวด้วยวันนี้
ใครอ่ะ
ใช่ใช่
ถ่ายได้ไหม
ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีและมีสุข
อย่าปวดหัว รีบพักผ่อนนะ
น่าสงสารจัง
อย่านอนดึกนะ พรุ่งนี้กี่โมง
ไม่แฟนว่า
นัดถูกนัดเก่ง
เน้นอยากถ่ายรูปด้วย
นะ
เข้าไปถ่ายได้ ถ่ายได้ ถ่ายได้เข้าไป
Thank you.
เธอ
มืดเหรอ
ได้อ่ะ ส่งใต้คาง
เอาใหม่ มองหน้า
สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวเป็นไงบ้าง
พี่อาชาแฟนเน้นบอกพี่อาชาน่ากลัว
เหรอเหนื่อยเหรอ
ไม่เอาเพื่อนเรา
แฟนใช่ไหม
ไม่ใช่
ยินดี
ไปแล้วเขาไปถ่ายแล้ว เขาไปถ่ายจริง ถ่ายได้
พี่อาชาน่ารักพี่อาชาน่ารัก
พี่ซาไม่กัด
เขากลัวพี่อาชา
เชิญครับ
ชาน่ารักไปเลยไปเลย
ไปเลยเข้าไปถ่ายเร็ว
เบนมินก็อยากถ่ายนี่ถ่ายพ่อมึง
หนึ่งสองสาม
เขินที่มือ
แฟนกันดี
เหมาะสมเหมาะสม
ฟ้าผ่าแล้วทีนี้
เปิดไฟให้เราหน่อยดิ
แกล้งน้อง
เปิดไฟดิ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
มึงไม่มองกล้องกูเลย มึงหลับตาทำไมอ่ะ
ดู
ต้องเข้าไปปุ๊บ
นั่นจะตาย แต่ว่าไม่ได้
ไม่
แบบอย่างนั้นนะเฟซไม่
ไม่ใช่เครื่องมือนะ
งานเล่นน้ำจนเปียกเลยเหรอ
มันเปิดแฟลชได้นี่
นะ
แล้วถ่ายรูปกับแฟนใช่ไหม
เปียกเลยเล่นลงแข่งก็เปียก
ไปดูไททันต่อกันเนี่ย
เดี๋ยวมือแต่เราเปิดแฟลชไม่ได้ไงไอ้แฟลชมันไม่มีแฟลช
อ่ะ
เออนี่ไงแล้วให้เซลฟี่ของเราก็ได้เราลงเอง
แกก็ถ่ายเตี๋ยวกัน
เออ
พรุ่งนี้ขับกลับมาเข้าสัมภาษณ์
เอา
กลับ
กับสนก้อยอีกเหรอ
อืม
เจอทุกวันเลยวะ
<laughs> มาใช่ไหม
โอ้ย
เต็งเปิดไฟให้เขาหน่อย
พรุ่งนี้เปิดไฟ
มือถือกู
ได้ยัง
มือเอาอันนี้
ได้ละ
ไม่มันถูกแล้วมึง
ไม่รีบปิด
เราเข้าโรงเรียนได้ไหมพรุ่งนี้ เราเข้าโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้ไปถามทำไม
ถามเผื่อคนอื่น
ไม่ไหว
เผื่อเราไปไง
กินยาด้วยนะ
วันนี้เล่นน้ำ
ไหนเผื่อจะไป
แหมถ้าไป
ไปสิ
ไม่ต้อง
ไปสิปลาจีนอ่ะ
อ๋อผมยาวแล้ว
อย่าตัดเลย
อย่าเพิ่งไปตัดนะไม่มีอะไรปิดหนึ่งนะ
ขออีกแป๊บนึง
พี่เจนว่าพี่มาทำไม
ห้ามเราไม่ได้หรอก
ไม่ต้องตัดมันยาวมันแยงลูกตา
พี่ชาไม่แข่งไว้ผมยาวกับเราอ่ะ
เงา
ถักเบียเหมือนเราไงสวย
เข้าโรงเรียนได้ไหม
อยู่ไหนเนาะ
ไม่ทราบ
เราตามไปใช่ไหม
เออรีบมารีบมา
ช่องสามแม่งไม่ยอมส่งข้อความมาตอบ
แม่ง มันคิดว่ามันได้ไปแน่นอน
เขาเลิกกันหรือยัง
วันนี้วันสุดท้าย
เขาเรื่องวันสุดท้ายเขาไม่
แล้วจะเอาไงล่ะ
มาหาน้อง
มาปะล่ะมารอพี่เต๋ามา มารอพี่เต๋า มารอพี่เต๋ามา
น้องได้ไป
เออ มา
น้องไม่เอาความเป็นธรรมเลย
เดี๋ยวนะพี่ปา
พาไปร้องเพลงเซ็นทรัลบางใหญ่
ที่
ใครบอกว่าไม่ไป
แต่งหน้าเสร็จแล้วเหรอ แต่งหน้าเสร็จแล้วเหรอ แหมตอนแรกวันนี้ไม่มาละ
เอียงอ่ะ
ไม่สวย
อ๋อมันด้านข้าง
39แต่งหน้าแป๊บ
ต้องไปอยู่มุมน้องหันไป
ชาดูเหนื่อยนะ
แน่น
เอาฟ้าเธอได้ยัง
ดูเหนื่อยนะ
เธอได้มุมยัง
มองอยู่ว่านึกว่ามิกกี้เมาส์เนื้อคู่เลย
พี่กระชาขอ
ถ่ายไหมคะ
มีคนฝาก
อุตส่าห์แต่งหน้ามานะ
ให้เกียรติเครื่องสำอางอันแพง
พรุ่งนี้ไป
ไป
ปาจีน พรุ่งนี้ไปปาจีน
เขาให้เราเข้าโรงเรียนใช่ไหม
พรุ่งนี้มาขึ้นรถที่นี่ป่ะหรือไง
นี่คือรถนี่วันพุธ
วันพุธไม่ได้ขึ้นที่นี่พรุ่งนี้มาขึ้นที่นี่กี่โมง9 โมง
วันพุธ
แล้วกลับมาที่39เหมือนเดิมไหม
ก่อนเรียน
วันพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้ก่อน
พรุ่งนี้กลับคุณไม่กลับ
คุณไม่กลับ
พูดไม่กลับเลย เราไปพรุ่งนี้
เปลี่ยนเลยเว้ยไปพรุ่งนี้
จะได้กลับไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะกลับมากี่โมงอ่ะ
อะไร
ยังไม่ทราบ
ถ้าเมน
แต่ทวิตบอกเหมือนวันนี้ก็ดีนะ
กูรักเมนกูจะตาย
นั่งรักดี
ถามว่ายัง
ถ้าพี่กระชาแจ้งอ่ะทุกคนก็จะรู้ไง
9 โมงนี้คือขึ้นรถเลยหรือว่านัดแฟนคลับ
เราเพื่อนซาน
กลับบ้านนอนเถอะ
ไม่คือ
บ้านได้ไหม
เออเราจะได้กลับ
คือเราเข้างาน9 โมง
พูอีกแล้ว
ข้าวไหมมีข้าวกล่อง
พี่กระชา
ไปเก้า
เราไปพรุ่งนี้
โลกมันจะร้อน
พี่อยู่รอพี่กระชาเลยนะเนี่ย ไม่ตามพี่เต่าไป
ไม่ได้แล้วลางานไป เออขอเปลี่ยน
เออเขาเปลี่ยน
ไม่ได้สิเขาไปบอกไอ้นี่แล้วไง
จะไปดูไททันมาเนี่ย วันอื่นน่ะ
ใครพี่แพรวเขาบอกพี่แพรว
แต่จริงๆอ่ะก็เครื่องพี่บอกก็พูดตัวเอง
พรุ่งนี้แน่เลยอะต้องพรุ่งนี้
พี่บอกแล้วว่า พี่บอกแล้วว่าให้เอา
เจอกันในโรงเรียนนะ
บ๊ายบาย
เราเข้าโรงเรียนได้นะ
ระวังนะครับ
อ่ะอุ่นขอบคุณมาก
ไม่มีใครห้ามหรอก
ของมึงมีค่าแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย ยังไม่ได้ถ่ายเราเลย
เอารูปไหมเอารูปไหม
คนอื่นล้อม
ไม่ให้หน่อยขอเขารูปนึงมันใกล้เลยป่ะเออนี่ไงเดี๋ยวชูเอ้ยตรงนี้เดี๋ยวส่องไฟไปด้วยนะ
ได้
นุ่งนิกนุ่งนิก
ขออันนี้รูปหนึ่ง อันนี้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้แอปช่วย
พี่ชาแกล้งเน็ต
โดนแกล้งมาแล้ว
ไม่เห็นเหรอ
พี่ชาโดนแกล้งเห็นไหม
อย่าแกล้งน้องกลับแกล้งหรอกเรารู้พี่ชาไม่แกล้ง
เออ อะไรนะ
ไลน์
เขาบอกว่าอะไรนะ
อย่าแกล้งน้องกลับนะ
มีทาง
ตลกอ่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดี๋ยวรถตีโค้ง
โอ้โห เราต้นทางเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายกลับดีๆนะ
บ๊ายบายค่ะพักผ่อนเยอะๆนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพักผ่อนเยอะๆนะ
บาย บายครับ
กินยาด้วย เพราะว่าดูเธอเจ็บคอแน่เลย
อย่านอนดึกดิ
กินยาด้วย
บายบาย
ถามเล็กอ่ะ
เจนกสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมืดมาก
เขาปวดหัวเหรอ
เป็นธรรมดา เล่นมา พรุ่งนี้ขึ้นรถกี่โมงนะ
9 โมงเช้าจ้ะ
เข้าพอดีเลย